อยากตายเหรอ
เอามายุ่งกับข้าทำไม
ลุงผมอยากจะ แค่เข้ามาช่วยเหลือลุงลุงลุงอยากทำร้ายใครอีกเลย
ลุงนี่ผมเอากล่องมาให้
ให้ก็ออกมาเลยเล็ก
นะอันนี้ ลุงรู้ใช่ป่ะ รู้ใช่ไหมคืออะไร ลุงเฮ้ย
เฮ้ยกูบอกมึงแล้วไงกูบอกมึงแล้วเฮ้ยลุงปล่อย เฮ้ยลุง เฮ้ยลุง เฮ้ยลุงไอ้สัสเฮ้ยลุง
เฮ้ยมัน
เป็นไรวะเฮ้ยอืมอืม อืม
กูไปให้แล้ว
อืม เอาเอาวุธมาจากอาวุธนะอาวุธนะอาวุธนะ
ไม่มีไม่มีมันแอบ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคนนะวันนี้ผมก็ได้ขึ้นมากลับเข้ามาที่ป่า ทางที่จะไป
วันแล้วผมไม่ได้มาแต่ว่าทาง
ใช่ทางที่จะไปอ่าที่เก่าพักกับคุณลุงแต่ว่าเราบังเอิญไปเจอ
ระหว่างทางไม่ใช่เหรอ
ระหว่างทางใช่ไปทางเดียวกันไงระหว่างทางเราบังเอิญมาเจอที่พักของใครไม่รู้ชายแปลกหน้าทุกคนซึ่ง
คนแปลกหน้าก็คือไม่รู้เป็นโจรเป็นพวก คนไม่ดีกับพวกพรานป่าหรือว่าใครหรือเปล่ามาแอบกบดานอยู่เหมือนว่าคอยซุ่มดูอะไรสักอย่าง
ใช่ เราก็ไม่สบายใจเพราะเป็นทางผ่าน
ไม่รู้ดักปล้นใครหรือเปล่า
ใช่ผมซึ่งเราแบบก็ก็กังวลนะกลัวว่าใครเข้ามาทางนี้จะโดนเขาแบบเล่นงานหรือเปล่าเพราะว่าเขามีอาวุธนะเล็ก
ใช่
วันที่กูมา มึงไม่ได้มากูมาคนเดียว
เห็นอยู่เห็นในคลิปอะ
ตุ้มตามตุ้มตามทุกคนไม่รู้ว่าแก ตั้งใจหรือว่ายิงขู่เฉยผมไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าแกมีเจตนาในการยิงขู่ผมครั้งก่อนแกไม่ได้ตั้งใจยิงโดนผมหรอกแค่ไล่ให้ผมออกไปจุดที่แกอยู่ ไม่ให้ผมไปวุ่นวายแกกะแกทุกคนแต่ผมไม่สบายใจอย่างหนึ่งคือกลัวใครจะมาเห็นแกแล้วแกจะทำร้ายเงี้ย โอเคพี่งั้นไม่เสียเวลาเดี๋ยวใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนทีฝากกดติดตามเพจ Facebook <coughs> YouTube พี่แฝด บี สอง ไอทีด้วยด้วยทีด้วยคนนะไปถ้าพอมาไปที่จุดที่เราเจอกัน ไปทุกคนตรงนี้ก็เดินมาได้ระยะนึงละ
ไหนอะ ทางไหนวะตรงไปเหรอ
ใช่ มึงจำได้ออกมากูครั้งนึงแล้ว ครั้งแรกเลยอะ อะไร
อ๋อที่มาเจอนะ
ก็มาเจอที่พักก่อนไงแล้วส่งมาคนเดียวไง
เออเออใช่ครับมาแล้ว อ๋อต้องแอบมาคนเดียวใช่ไหม
ใช่ก็มึงไม่อยู่มึงช่วงไม่ว่างกูเลยแอบมาคนเดียว พี่พี่ครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมเจอกันเจออะไรกันผมว่าเป็นที่พักของ คนเดินป่าจริงๆนะแต่ผมไม่รู้คนที่เดินป่าคนนั้นที่ผมเจอมันทำไมถึงต้องเอา
ตอนที่มาด้วยกันอะ
ปืนยิงเรา
ไม่มีใครนะมีแค่
ไม่มีคนมาเจอแค่ที่พักเปล่า
ที่พักแล้วก็ที่นอน
แล้วก็พวกกูเจอคนแอบมองไง
แต่ มีคนเป็นคนแอบมองใช่
ใช่ เนี่ยคนที่บอกเสื้อเขียวคนนั้นจริงด้วยออกมาเล็ก ที่กูเจอเมื่อวานวันก่อนอะเป็นเสื้อเขียวจริงนะ
อืม แต่ไม่เห็นหน้านะ
ไม่เห็นหน้าเขาพูดหน้า ถ้ากูคิดว่าเขา ใช้เงี้ยเป็นที่ทำอะไรสักอย่างที่แบบว่า ยังไงนะ จะปล้นก็ไม่เชิงจะทำร้ายคนก็ไม่ไม่ประมาณไม่ใช่ประมาณนั้นอะยังแบบลังเลลังเลอยู่ว่าใช่เขา
อะไรนะ
เหตุเหรอ
ไม่ใช่เป็นที่กไม้ อย่างอย่าง
อย่างอะไรวะแข่งกันนี้
จับดิ
โอ้โห แข่งโป๊กเลย ตรงนี้เหมาะกับการแบบทำที่พักมากนะ ตรงนี้โล่งดีมากเลยอะ เจออะไรปะ
ยัง
เฮ้ยมันถ่านไม่เหรอ มีคนมาก่อไฟเหรอ
จากนี้ไงการจุดไฟ ไป ไม่เจอตัวมัน
ไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่าไม่รู้เขาอยู่เพื่อเพราะว่าเขารู้ว่าเรารู้ตำแหน่งเขาอะเขาอาจจะหลบที่หลบที่หลบที่ที่อื่นหรือเปล่าเลย
ไม่แน่อาจจะ
ไปตั้งที่อื่นแทนนี้ป่ะ
ไม่รู้ต้องรอดูป่ะ
เขาก็กลัวเราจะเห็นเขาแบบมาบุกรุกอะไรเขาหรือเปล่า
ใช่
คือถ้าช่วยเหลือได้เราอยากช่วยเหลือเลยนะ
อืม
คือถ้าช่วยเหลือได้เราก็อยากจะถามเขาว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมถ้าอยากไปปล้นคนอื่นอยากไปทำร้ายคนอื่นอยากจะจะให้เขาทำอย่างนั้นนะคน
นี่ไง เรามี <laughs> ของมาแลกเป็นเล็กน้อยนะเพื่อให้แบบใจเย็นลงแล้วก็เขาอาจจะต้องการสิ่งนี้ก็ได้
ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า <laughs> ลองดูกัน
อืมอาจจะต้องการสิ่งนี้ก็ได้
เพื่อความดีเราจะสู้ ความยังไงความกลัวเขาได้ ไปพี่เดี๋ยวยังไงขอรีบเดินทางก่อนถ้าไปถึงจะหรือว่าใกล้ถึงจะถ่ายรอบเหมือนกันเลยนะไป
เหมือนจะถึงแล้วพี่ใกล้ถึงแล้ว
ใช่ได้กินควันไฟไปเลยได้กินแล้ว
มีกินของไฟแล้วเนี่ยรู้เลยว่าไม่มีใครนอกจากมันที่สุดอะ
ใช่ คือมึงอย่าเพิ่งซอกเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะมึงเลยไว้ใจไม่ได้จริงๆไอ้เหี้ย เหมือนแกมีอาวุธติดตัวแล้วแกแบบคลั่งอ่ะ คือมาเราอยากจะรู้ความจริงว่าแกเป็นใครจากไหน กินควันไฟชะเอ้ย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  กูเห็นไฟกูเห็นไฟกูเห็นไฟละ
อืมพี่ใช่ไหมพี่ใช่ไหมสูบนี้ เห็นไหมควันไฟกองไฟเต็มเลย
เห็นไหมกองไฟใช่ไหมทุกคน
ดูว่าเจ้าตัวอยู่หรือเปล่า
อย่าอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง อยู่เปล่า
เขาหัวไหมนะ
ทุกคนทุกคนเจอแล้วเจอกันอยู่อยู่อยู่
เห็นหัวไหม
เจอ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 หัวเขาไหม
ทำไมนอนเหมือนคนเมาวะ
เขาเมาแล้ววะ ขี้เหล้าวะ
แกไม่ทำงานทำการยังวะ
เออ คุณ เฮ้ย อย่าเพิ่งเอาไปอย่าเพิ่งเอาไปอย่าเพิ่งเอาไป อย่าเพิ่งเอาไปใจขาดกูกลัวเป็นพวกติดยาใช่ไหม
พูดอะไรวะ ยังมีปืนไหมเหรอ
เนี่ยมึงอย่าเพิ่งเข้าไปแค่รีบอย่าเพิ่งรีบเข้าไป อันตรายเฮ้ยเขาเปลี่ยนชุดเลยเป็นสลงวันก่อนเป็นกางเกง
อยากตาย
อยากตายเหรอ ทุกคนตอนท่าว่าน่าจะแกน่าจะเมาทุกคน ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป
เมื่อ เบื่อเขาบอกเบื่อ
ลองลองลองเรียกแกปะ
ตั้งก่อน มันจะตัดคอ
อืม เราเครียดอะไร
ลุง ลุงทำอะไรครับ จำผมได้ไหม ลุงทำอะไรครับ
ต้องมายุ่งกับข้าทำไม
ลุงผมอยากจะ แค่เข้ามาช่วยเหลือลุงลุงลุงอยากทำร้ายใครอีกเลย ลุงเป็นไรลุงบอกดิลุงมีอะไรหรือเปล่าหรือว่าลุงเป็นใครจากไหน
ลุงเครียดเครียดอะไรหรือเปล่าลุงคิดอะไรอยู่หรือเปล่าผมผมช่วยได้นะบอกได้ คุยกันดีๆนะใจเย็นๆ
มันแกมันแกเมามันแกเมามันแกเมา ลุงเมาเหรอลุงกินเหล้าเหรอ มันแกเมาเลย ลุงมีอะไรให้ผมช่วยไหมหรือว่าลุงเป็นไร
ฟังรู้เรื่องบอกเนี่ยมึงว่าเมาไม่มีสติเลย
อืม
เจ้าไม่ต้องมายุ่งกับข้า
ผมผมไม่ได้อยากยุ่งแต่ผม
เล็ก
อยากจะอ่ายื่นมือมาช่วยเผื่อเมียลุงต้องการอะไรยังไง
มันลุงแกพูดซอฟ
บอกผมได้ให้ผมช่วยหรือเปล่า
แบบ ซอฟวันที่กูมาวันที่กูมาไม่ได้ไม่ได้ซอฟอย่างเงี้ยมันแกกินเหล้าแกแบบซอฟซอฟลงอะ
ทำไมข้าต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะพวก
เขาเครียดยังไงเครียดแน่เลย
คนป่านี่แหละ
เป็นไรวะ
ทำไมอ่ะแล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมลุงไม่อยู่ในหมู่บ้านน่ะลุงเป็นคนที่ไหนอ่ะ
คนป่าทำไมแก ลุงเมาแล้วเพ้อบอกเนี่ย
ชอบมาดักจับกู
ใครจับใครจับดักจับลุงใครจับลุง
ลุง
ถ้าลุงไม่ทำอะไรพี่ลุงจะกลัวทำไม
ลุงมีอาวุธนะลุง
ลุงกินข้าวยัง
ยัง
ลุงกินเหล้าอย่างเดียวเหรอ กินเหล้าหึ่งเลยเนี่ย
แล้วลุงเขามีอะไรช่วยบอกนี่สรุปเอา
ลุงมีบ้านช่องไหมบ้านช่องลุงอยู่ไหนอ่ะ
ลุงลุงเล็ก
ไม่มี
ลุงลุงลุงมีอาวุธเล็กลุงมีอาวุธอย่าเพิ่งเข้าไป ลุงลุงมีอาวุธลุงลุงผมไม่สบายใจลุงเอาออกไปแล้วอาวุธลุงอยู่ไหน
ไม่มี
ไม่มีบ้าอยู่วันก่อนยิงไล่ยิงกูอยู่
ลุงกินข้าวไหม
ไม่กิน
กินอันนี้ไหมผมเอามาให้เนี่ยเอามาฝากมีกาแฟด้วยมาม่า ผลไม้ เอาไหม
ออกมา
เอาเฉยเลยเล็กเล็กมึงไว้ใจเหรอ
ลุง
อ่ะ
แต่ลุงอย่าทำอะไรผมนะผมมาเอาของมาให้ลุงอ่ะลุงก็ใจเย็นๆนะ
อืม
ผมมาช่วยลุง
มึงแน่ใจใช่ปะเล็กผมจะเข้าไปให้
ลุงต้องการอะไรไหมให้ผมช่วยอะไรไหม
ดูไม่อยากช่วยแต่ว่าพวกกูต้องดูความจำเป็นด้วยว่า
ช่วย
แต่ลุงอยู่แบบเนี้ยไม่รู้ว่าลุงอะ เป็นยังไงอะไม่รู้ว่าอยู่อย่างเงี้ยแล้วใครมาเจออย่างเงี้ยเขาก็กลัวนะ
ทุกคน ผมแกยาวมากนะวันที่เราเจอเป็นเออผมเจอมาผมมาเจอผมเขาโพกหัวนะนี่เขาถอดผ้าโพกแล้ว ลุงแล้วลุงอยู่อย่างนี้คนเดียวเหรอแล้วลูกเมียเหรอลุงอยู่คนเดียวมานานยังไง
ไม่มี
ไม่มี
อยู่คนเดียวเหรอ
เออ
ลุงเป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย
ลูกเมียก็ทิ้งไปหมดแล้ว
โอ้แล้ว อืม
อะไรนะ
ใช่อะลุง
อืม
ลุงเมียทิ้งหมดแล้วแล้วเมียลุงเป็นไรอะถึงทิ้งลุงอะ
ลุงเขาบอกเหรอ
ลุงกินแต่เหล้าหรือเปล่า
เออลุงไม่ดีหรือเปล่า
ใช่
ใช่ลุงก็รู้ตัวเองนี่แล้วทำไมลุงไม่เปลี่ยนตัวเองอะ ปรับปรุงตัวเองสิ แล้วไม่คิดถึงเขาอ่ะแล้วเขามีผัวใหม่หมดแล้วมั้งอะ
เรื่องของเขา
พูดอะไรเขาดูกูโดนนี่
เออแต่มือมันแบบพยายามจี้จุดสวิตช์
โอเคแล้วผมเอาของมาให้กินนะลุง อาจจะมีมีส่วนเรื่องครอบครัวก็คือลูกเมียเขาทิ้งกันหมดแล้ว อาจจะคนนี้ใส่เขาเองก็ได้
ระวังนะระวังนะ
ลุงนี่ผมเอาของมาให้
ให้ก็ออกมาเลยเล็ก
นะอันนี้ลุงรู้ใช่ป่ะ รู้ใช่ไหมคืออะไร โอ้ อันนี้กาแฟ มาม่านะ ลุงต้มกินกับกระบอกไม้ไผ่ก็ได้ลุงรู้ใช่ป่ะอยู่ในป่าอืม มีมีดมีอะไรนะ อืม อันนี้ผลไม้เงาะเอาไปให้ลุงนะ เนี่ย เนี่ยผมให้ลุงเอาไว้กิน
ให้ก็ออกมาเลย
อืมเดี๋ยวนะอืม ลุงเฮ้ย
เฮ้ยกูบอกมึงแล้วไงกูบอกมึงแล้วเฮ้ยลุงไป เฮ้ยลุง เฮ้ยลุง เฮ้ยลุงไอ้สัสเฮ้ยลุง
เฮ้ยมัน
เป็นไรวะเฮ้ยอืมอืม อืม
กูไปให้แล้ว
อืม เอาเอาไม่ใช่อาวุธนะอาวุธนะอาวุธนะ
ไม่มีไม่มีมันแอบไว้มันซ่อนไว้ในใต้ดิน
เฮ้ยลุงมันเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย
อย่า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 ลุงเข้าใจว่าลุงเขาเครียดอย่าไปทำเขา
เฮ้ย เขาพยายามจะจะจับมึงเพื่อถามว่าจะมายุ่งทำไมหรือเปล่า
เออ
เขากลัวกูมาหลอกหรือเปล่า
ใช่ไงเขาบอก
เฮ้ยผมไม่มาหลอกคุณลุงเฮ้ย ที่แม่งเดี๋ยวเราก่อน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 
ไม่ใช่เขา เขารุ่นพ่อเรา
มึงสงสารเขาจริงๆเมื่อกี้มึงเกือบโดนนะมีปืนมึงโดนนะเมื่อกี้
ไม่เขาไม่ได้ไว้ใจใครแล้ว เขาบอกว่า
ลุงเป็นไรวะ
เออแหละเมาด้วย
เฮ้ยคุยด้วยดีๆนะเว้ยลุง เมื่อกี้จะบีบคอมึงเหรอ
บีบแต่กูต่อยหัวเขา กูก็สู้เหมือนกัน
ว่าไงเนี่ยที่อยากจะมาช่วยก็เป็นอย่างเงี้ยกูงงมากเลย ลุงจะเอาไงลุงลุงลุงไม่พูดไม่จาใครเลยเหรอ
ต้องมายุ่งกับกู
มันเดือดร้อน
ลุงเมาลุงก็มีสติหน่อยเมาก็จะทำร้ายคนอื่นไม่ได้
เมาไม่มีสติเมื่อกี้เมา
สติขาดไง
กินเหล้าแรงมากเลยป่ะ ลุงร้องทำไมอ่ะ
ลองเฉย
ดราม่าเก่งคนเมาดราม่าเก่งใช่ป่ะ
ลุง
ของจะฝังไว้ใต้ดินที่มึงเอา
มีอะไรพูดครับไม่อยากมาทำร้ายกันอย่างนี้ผมผมมาหวังดีผมอยากจะช่วยเหลือลุงแบบไม่ให้อยู่แบบโดดเดี่ยวหรือว่าเกิดปัญหาอะไรกับคนอื่น
มันอยู่แบบนี้ถ้าฝนตกอยู่ไงวะเนี่ยมีแค่ไฟชีต
ก็อยู่ตามสภาพแกคงไปหลบใต้โคนโคนหินหรือเปล่า
อืมมีคนหินให้หลบนะ
คือเมื่อกี้ถ้ากูตกใจนะถ้ากูมีไอ้อะ อาวุธพกติดมือเมื่อกี้ลุงไม่รอดนะบอกให้กูกูแทงจ้วกเลยอะ
ทุกคนเชื่อไหมว่าเขาอะ ที่ผมสันนิษฐานนะผมว่าใช่แน่แบบเข้าป่าหาของป่าของสัตว์อย่างเงี้ยไปขายใช่ป่ะ
อืม อืม
แล้วก็ไปแลกด้วยพวกเหล้าเงินไปซื้อเหล้าอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีคนเขาจะว่าคนเล่นแล้วแบบไม่มีที่หลักเป็นแหล่งอะ
มันอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่มั่วๆอย่างเงี้ยได้หมด
ใช่ อืม ลุงไม่ต้องร้อง
แกสรุปแกเอาไหมของกินอะ
เขาจะเอาแต่เขาแบบไม่ไว้ใจ
มึงโยนมาให้แกได้ไม่ต้องเข้าไปใกล้โยนมาให้แกให้แกจัดการเองสงสารก็สงสารแต่ก็ต้องทำ
ลุงเอา นะผมให้อย่างนั้นแหละเก็บเอง
ในเมื่อไปให้ด้วยมือตัวเองก็แม่งทำนิสัยไม่ดีใส่
เข้าไปให้แล้ว
ไปเก็บไปใช้เองอะไปเก็บกินเอง สงสารสงสารสงสารแต่ไม่เห็นค่าก็แล้วแต่ละกันนะ ผมยังไม่ลืมที่ลุงเอา อาวุธไล่ยิงผมโอ้โหหนีป่าราบนะคุณลุงนะผม ผมรู้ลุงไม่ยิงผมหรอกลุงแค่ยิงขู่ให้ผมออกไปเฉยผมรู้ผมดูออกแหละ ไงต่อแล้วก็ลุงก็ต่อ
มันจะฝังมันน่าจะฝังไว้ใต้ดินอะที่มันนอนของ
ลุง อาวุธลุงอยู่ไหนเมื่อวานน่ะที่ผมเจออะ
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
โธ่
เรียบร้อย
ขายกินเหล้าแน่เลย
ขายอาวุธเพื่อเอามากินเหล้า อ้าวก็ดีขายไปกูก็สบายใจไม่ต้องกลัว ลุงไปเก็บมาดิของกินอะไม่กินหรือไง
เอาไป
ไม่กลับแล้ว ผมกลับไปแล้ว ลุงใจเย็นนะ ถ้าลุงร่วมมือกับผมอะยังไงลุงก็
ลุงยังไม่ให้ความร่วมมือเลยเนี่ยลุงต้องบอกว่าเออเข้าใจเราไว้ใจเราแล้วก็ให้ผมเข้าช่วยเหลือลุง
ไม่อดตาย
ผมจะเอาพวกของใช้มาให้ แต่ลุงแบบอย่างเงี้ยผมก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงลุงได้แล้วลุงก็ทำตัวให้มีพิรุธให้สังเกต ให้ดูน่ากลัว ถ้าลุงไม่กินเหล้าหรือว่าลุงกินแล้วลุงมีสติผมจะไม่อะไรเลย ลุงจะเอาไงจะให้ช่วยหรือว่าลุงจะอยู่อย่างนี้จนจนตาย
ไม่ต้องยุ่ง
หรือผมเอาตำรวจจับลุง เอาไหมจะเข้าคุกไหม
ไม่เข้า
ไม่เข้าก็ต้อง ทำตาม อย่าไปจะทำร้ายใครไม่รู้ว่าดักปล้นใครบ้างเนี่ย ได้ไหมได้ได้ได้ขโมยของคนอื่นไหมได้ปล้นคนอื่นไหม คนเดินป่าได้ปล้นไหม
ไม่ปล้น
ต้น ต้น
ผมเชื่อ
แต่อาจจะแบบว่าพเนจรในป่าจะไม่ทำร้ายใครแค่หาของป่าไปขายกินเหล้า ขี้เมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะแบบเสียใจแบบช้ำรักหรือว่าลูกเมียทิ้งเลยแบบไม่มีที่อยู่ ก็ต้องมาอยู่ในป่าอย่างเงี้ยเพราะว่าครอบครัวแตกแยกไง
แล้วบ้านเกิดลุงอยู่ไหน
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
เป็นไปได้ไง
ลุงมีมันเกิดแล้วพ่อแม่ลุงอ่ะ
ลุงเกิดไหนลุงไม่มีวันเกิดอะงง เอาไงดีเล็กเราควรจะจัดการหรือว่าควรจะให้เขาอยู่แบบนี้หรือว่าควรจะหาวิธีช่วยเหลือทางอื่น
อันดับแรกคงทำให้เขาเชื่อใจเราก่อน
ดีนะอันดับแรกกูเริ่มกูเริ่มสบายใจเพราะแกไม่มีอาวุธ
ขายจริงแล้วขายกินเหล้า
อันดับสองไม่รู้นะว่ากูจะเชื่อใจได้หรือเปล่ายังแกบอกว่าขายทิ้งจริงเปล่า
ขายไปจริงไหมล่ะ
จริง ไม่มีอะไรเหลือแล้วชีวิตนี้
อืม
ลุงไม่ทำให้มันดีขึ้นล่ะ
ทำไม่ได้
ทำได้ลุงไม่ทำครับอย่ามาพูดว่าทำไม่ได้ครับ
อยากทำงานไหม
ไม่ทำอะไรทั้งนั้น
รับจ้างไหมพอมีรับจ้างให้เอาไหม
ไม่เอา
ขุดมันถากหญ้าปลูกผักเอาไหม ไปช่วยพ่อ
ทำงานได้มีตังค์ไง
เอาไหม
อืม พวกมึงจะหลอกกูไปไหน
ผมไม่ได้ลอกผมให้ลุงมีงานทำจะได้มีเงินใช้ แล้วลุงชื่ออะไรอ่ะ
อ่าไม่บอก บอกไม่ได้
ทำไมบอกไม่ได้แค่ชื่อเอง
แค่พูดชื่อจะจะถึงต้องบอกไม่ได้ลุงลุงผมก็ไม่อยากรู้จักลุงหรอกแต่ผมแค่อยากจะทราบเฉยๆว่า ผมผมอาจจะหาประวัติลุงได้ว่าลุงเป็นคนจากไหนยังไงผมจะได้รู้ อยู่ในป่ามานานหรือยัง
นานแล้ว ตั้งแต่เลิกกับเมียไปกูเข้าป่าอย่างเดียว
แล้วอยากตายในป่าเหรอ
อืม
ฮะถามนิดนึงลุงอยากไปตายในป่า
ใช่
ไม่เอาหางานหาการทำอ่ะ
ผมแบบมันไม่เอาอะไรแล้วอะชีวิตเนี้ย
เอาไงดี จับส่งตำรวจแม่งมั้งกูว่า
แต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิดมาเขาไม่ทำอะไรผิดนะ แค่อยู่ในป่าแล้วแบบว่าไม่เอาใคร แต่อดสงสารไม่ได้ไง
ลุงไม่กลัวพวก สัตว์ร้ายมั้งเหรอพวกสมุงสมิงไม่กลัว
ไม่กลัว
แต่ว่าอย่างนี้ไม่มีแน่เลยตอนนี้ไม่น่ามี
ลมพัดแรงมากเลย
อืม แล้วถ้าลุงแล้วกันนะผมมามอบโอกาสให้ลุงแต่ถ้าลุงไม่รับไว้ก็เอาตามที่ลุงสบายใจอ่ะก็ไม่มีไม่มีอะไรต้องคุยกันละ
ไป กลับแล้ว ไป
ถ้าผมเจอลุงทำร้ายใครหรือว่ามีข่าวลือมาว่าลุงดักปล้นคนนู้นคนนี้ผมเอาคืนแน่ผมจะไม่ให้ลุงเยอะอยู่ที่นี่แน่จะเอาตำรวจมาจับ รอบนี้ถือว่าผมมาให้ความหวังดีกับลุงอยู่นะ ยังมีความเมตตาให้ลุงอยู่ แต่ถ้ามันสุดจริงๆแล้วผมก็ไม่สามารถที่จะ หยุดยั้งอารมณ์ตัวเองได้ลุงก็คงต้องรับชะตากรรมไปนะ ตามนั้นนะลุงโอเคไหม
อืม
ลุงเลือกเองนะ
เออ
แล้วแต่นะ ระวังตัวให้ดีแล้วกันถ้าลุงทำไม่ดีอ่ะ โอเคทุกคน เราสองคนกำลังกลับแล้วทุกคนนะก็ คิดว่า ลุงแกคงยังไม่อยากใจอ่อนตอนนี้แหละแต่ว่าพยายามจะมาดูนะ
ด้วยความเมาด้วยก็จะไม่ฟังเรา
ใช่ความเมาคือจะมีความรั้นความแบบ
ที่ผมโดนบีบคอเพราะว่าเขาอะกำลังแบบว่า
เครียด
แบบเครียดโมโหแบบ
หาที่ระบายอ่ะ
ก็คือใส่ที่ผมเลย
ใช่โอเคพี่ไม่เป็นไร ผมได้บอกคุณลุงแล้วว่าถ้าคุณลุงยังทำอย่างนี้อยู่หรือว่ายังมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวอย่างนี้ รอบหน้าผมไม่ปล่อยแน่ทุกคนนะผมไม่ได้มาคนเดียวด้วย อาจจะพาตำรวจมาลากคอคุณลุงไป
อยากจะ รอบหน้าอาจจะแบบว่าค่อยๆกล่อมแกนะ
อืม
พยายามกล่อมแบบพยายามที่ไล่เรา
ก็ไม่อยากให้แกต้องอยู่อย่างนี้นะถ้าแกมีงานทำแกก็มีเงินใช้แล้วแกไม่ต้องทำร้ายคนอื่นไม่ต้องปล้นคนอื่นซึ่งผมไว้ใจไหมก็ไม่ไว้ใจทุกคนแต่ว่าก็อยากช่วยเหลือซึ่งผมคิดว่าลึกๆแกลุงแกแรกๆไม่ได้คนเป็นคนงี้นะทุกคน
อย่างนั้นแกมีงานใช้ อืม
อาจเป็นคนปกติแหละแต่ว่าแก
อืมที่แกพูดมาคือครอบลูกเมียแก
ใช่ทุกคนโอเค
เหมือนกับที่กำลัง เลิกไปแล้วอะนะเขาก็ยังแบบว่าแค้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืมโอเคงั้นเราสองคนขอ
ครับ
กลับก่อนไหม แล้วก็ปิดคลิปแค่นี้ก่อนแล้วก็ถ้าไงจะมาไงไม่มาไงจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเรื่องคุณลุงคนนี้ยังไม่ทราบชื่อเลยอยากทราบชื่อเขามากเลยทุกคน
อืม
ไป